ตามองนี้ที่ดูงามเด่นผู้ใดพบเห็นแปลกใจท่านใดกันนอสื่อความหมายสัญญาลัพชาวก็อรอจำไว้บอกต่อว่าเป็นเรื่องราวเทพของชาวแรงงานเทพองกางเรื่องรองสีทององราบเบียบรัฐบาล บริหารบ้านเมืองนานมาคือพกขันปกป้องคุ้มครองประชาป,ะป้องปักรักษาสร้างความเป็นธรรมนำความรุ่งเรืององเมืองสายกายท่านสีเขียวมุงมันเด็ดเดียวเชี่ยวชาญงานการทุกเรื่อง เป็นผูปดาดเปลืองสามผลงานด้วยการวิชาองค์เบื้องขวากายาเขากระจ้างเป็นในจางที่ส่องสว่างด้วยความเมตตามีความรู้กอสรอคุ้มครองสิทธิ์พัฒนาคุณภาพชวิตแรงงาน